SPECSPACE วันนี้ครับ นี่คือร้านขายของแต่งบ้าน สาวๆ มาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะ เก็บรูปโปรไฟล์เอ่ยมีถ่ายแฟชั่นเซ็ตเอ่ยข้างในก็มีสตูดิโอด้วย
เดี๋ยวปิดประตูก็ได้ พี่ปิดประตูเอง
ที่นี่คือ Blue Wild Space ครับ เรารู้จักเจ้าของมาก่อนด้วย เจ้าของทำกาแฟอยู่ พี่ตั้ม พี่ตั้มเดี๋ยวเพิ่งคุยงานสิครับ
ครับ
เออ มาทำงานผมก่อน พี่ตั้มสวัสดีครับแล้วก็พี่อ้อยด้วย
สวัสดีครับ
พี่อ้อยสวัสดีครับอ่าพี่อ้อยพาหมามาด้วยนี่ เราก็ไม่รู้มาก่อน เราก็ถ่ายถ่ายตาม feed ไปเลย เฮ้ย สาวๆเขามาถ่ายรูปตามสตูดิโอเหรอเนี่ย อ้าวไม่ใช่สตูดิโอ สรุปว่าเป็นร้านขายของแต่งบ้านเฉยเลยเอาแล้วยังไงทำไมอยู่ดีสาวๆมันมาเยอะแยะได้ไง อ๋อ เป็นเด็กในสังกัดพี่ อุ้ย หยอกหยอกหยอกอันนี้ไม่จริง
ไม่ใช
อันนี้ไม่จ่ริง อันนี้ไม่จริงมันคือยังไงร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ไม่จริง space ที่นี่ชื่อ Blue Wild Space ก็เป็นเหมือนเป็น
เออ
Community Space ละกัน ผมเริ่มต้นด้วยการมีสตูดิโอถ่ายรูป แล้วก็ขายของแต่งบ้านของออยที่ชื่อ Oyster Thing บวกกับว่าผมเนี่ยมีของเก่าเยอะ มีของแต่งบ้านที่เยอะมาก แล้วมันก็ไม่มีที่เก็บ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาให้ลูกค้าใช้แต่งพื้นที่ไปด้วย
ที่มาของ Blue Wild Space คืออะไร
ผมบังเอิญตอนตอนที่เขาย้ายออกไปแล้ว เขาเป็นออฟฟิศ interior architect อะไรอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วผมมาจอดรถพอดี เขาก็เลยถามผมว่าแบบสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
นั่นหาคนเซ้งต่อป้ายยาแหละเขาป้ายยาพี่แหละ
ใช่ มันเป็นช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย
ไม่คือตอนนั้นเราเรามีแผนว่าแบบอาจจะทำโฮสเทลหรือว่า Airbnb ที่นี่นะคะ
ที่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ แล้วก็อ่ะเริ่มมีโควิดละ แล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นสตูดิโอก็คือเป็นสตูดิโอ daylight ด้วย แล้วก็มีแบบหลายห้องอะไรให้เช่าได้อย่างเงี้ยค่ะเราเราก็แบบโอเคเราเป็น community ที่เป็น space ขายของไหม เพราะว่าจริงๆแล้วคือชอบเที่ยวกัน แล้วก็พวกของเนี้ยคือของแต่งบ้านเนี่ยซื้อมามันมันเยอะจนแบบโอเคเราลองเอามา
อือฮึ
ขายหรือว่ามาแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม อื
Oyster and Things ขึ้นมาก่อนเพราะว่าจริงๆมันมาจากรองเท้าจริงๆคือแบรนด์รองเท้าคือ
ม ใช่
Oyster Footwear
อืม
แล้วตอนช่วงโควิดเนี่ยก็เป็นแบบเปลี่ยนเป็นขายของแต่งบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย Oyster Footwear ก็มันก็เลยแบบ adapt มาเป็น Oyster and Things ด้วย
คนก็มาเฉยเลยนะเนี่ยคนจะมาอีกแล้วเนี่ยกางร่มมาแล้วเนี่ยฉะนั้นเราต้องรีบสัมภาษณ์แล้วยังไงคนเขาก็มากันได้ยังไงอะมาถ่ายรูปเอยมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตเอย
จริงๆเราก็เริ่มโปรโมทใน ไอ จี เสร็จแล้วเราก็ลองถ่ายกันเองแล้วก็โปรโมทพื้นที่ตอนแรกๆว่าเราว่าเรามีสตูดิโอหลังจากนั้นมันก็มีแบรนด์น้องๆเพื่อนๆมาถ่าย
อืม อืมอืมอืม
ปากต่อปากครับมันก็ไวอยู่ผมว่ามันอยู่ใจกลางเมืองเดินทางง่ายเออมันก็เป็นพื้นที่ที่ดีนะผมก็รู้สึกว่าชอบตรงนี้
อืม อืม เห็นไหมโอเควันนี้เป็น SPECSPACE ที่อยู่ที่ใช่ของพวกเขามากเพราะว่าเขาสร้างตรงนี้ให้มันเป็นป่าสมใจเขาแล้วก็เป็น community ที่หลายๆคนมาอยู่ร่วมกันได้และเป็นร้านขายของตกแต่งบ้านถ้าไม่ถึงจัดโซนแบบเนี้ยใครเป็นคนคิดว่าร้านขายของแต่งบ้านมันต้องจัดโซนแบบเนี้ย
คือเราอยากให้เหมือนแบบเข้ามาแล้วก็เจอแบบเหมือนเป็น community แบบมีความ friendly เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาก็แบบเออรู้สึกสบายๆดูของก็ได้ไม่ซื้อก็ได้จะมาช้อปปิ้งหรือจะมากินกาแฟก็ได้
อืม หรอไม่ซื้อก็ได้แสดงว่า
ก็ก็ซื้อก็ดีค่ะ
ตีไหม <laughs> ในเรื่องของ interior ปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
โครงสร้างหลักของบ้านแทบไม่ได้เปลี่ยนผมผมจะเปลี่ยนพวกไฟสีแล้วก็
อืม อืม
ทำให้มันมีแสงเข้ามากขึ้น
อืมแล้วอย่างใน community เนี้ย Blue Eye Space เนี่ย
ครับ
มีโซนอะไรบ้าง
ถ้าเข้ามาเลยก็จะเจอ Oyster and Things ก่อน
Oyster and Things มาช้อปปิ้งกันก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยทางขวาจะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ
อืม อืม
ซึ่งกลางคืนก็เป็นบาร์พอเราขึ้นบันไดชั้นลอยไปเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีเป็นเหมือน select shop
อืม
แล้วก็มีแบรนด์รองเท้าของเขาด้วย
อืม
แล้วก็ทางซ้ายมีร้านวินเทจของรุ่นน้องผมถัดไปนิดนึงมีร้านต่อขนตา
อ่ะ
อาจจะดูไม่ลิงก์แต่ก็โอเค
ก็ถือว่าเป็น community ที่น่าสนใจอ่ะผมเห็นว่ามีสตูดิโอเดี๋ยวแอบไปดูสตูดิโอหน่อยให้พี่ออยไปดูแลลูกค้าก่อนเมื่อกี้เข้ามาสองคนแล้วสตูดิโอก็คือตรงนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับคือห้องนี้เลย
ห้องเก่าจริงๆมันคือเป็นอะไรพี่
มันเป็นออฟฟิศครับเป็นไม้สีน้ำตาล
ออฟฟิศสีขาวอย่างนี้หมดเลย อ๋อสีน้ำตาลหมดเลย
ใช่เหมือนเหมือนข้างนอก
แต่บรรยากาศมันได้นะมันไม้ๆเนาะแต่อันนี้พี่ก็ปรับเป็นสีขาวหมด
ใช่ ใช่ครับแต่ตรงนี้ผมผม
แล้วช่องแสงนี่คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ผมเจาะเพิ่มใช่
เพราะว่าต้องการให้เป็นสตูดิโอให้แสงทั่วถึงเวลาถ่ายจะได้สวยงาม
ใช่ ใช่ครับ
เก้าอี้ลอยตัวหมดเลย
ลอยตัวครับ
พวกนี้คือขายทุกชิ้น
ขายหมดมีโต๊ะมีอะไรด้วยแต่ผมก็เอาไปเก็บคือลูกค้าก็จะแจ้งได้ว่าอยากได้ชิ้นนี้ขอใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็จะเตรียมไว้ให้
ของที่เป็นพ็อปต่างๆมีดอยกลับบ้านไปบ้างหรือยัง
หมายถึงลูกค้าดอยเหรอ
เออไม่ดอยแล้วกันเอาเป็นซื้อซื้อซื้อกลับไปก็มีอยู่มีบ้าง
มีครับก็มีมีบ้างจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่บางทีถ้าลูกค้าชอบผมก็ก็ขายได้ขายให้
อืม อืมทำไมคิดว่าเขาชอบมาถ่ายในสตูดิโอแบบนี้
ถ้าสตูดิโอผมเนี่ยผมว่ามันมันใหม่ยังไม่ค่อยมีคนมาใช้อ่าโอเคผมก็ได้เปรียบเรื่องนี้หนึ่งแต่สองเนี่ย
อืมแล้วก็ไม่ได้แพงมาก
ใช่ครับสองอยู่ใจกลางเมืองเดินทางง่ายแล้วก็ผมมีพ็อปที่ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม อืมอืม
หมุนเวียนตลอดเปลี่ยนตลอด
ของที่ดึงมาทั้งหมดจะเป็นสไตล์ไหนตามความชอบของเรา
คือถ้าถ้าถ้าตอนเนี้ยผมผมก็จะชอบยุโรปละสแกนดิเนเวียนไม่ไม่ถึงกับมินิมอลมากก็เป็นเป็น
มันไม่ใช่แนวดิบแนวล็อกอืม
modern หน่อย
อืม
ออกจะค่อนข้างเน้นเรื่องดีไซน์ฟังก์ชันอาจจะไม่ต้องเยอะมันก็เข้าถึงง่ายขึ้นโอเคลูกค้าก็ชอบลูกค้าก็จะจะชอบบอกว่าเอ้ยเรามีของให้ใช้เยอะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงวางไว้รูปปั้นเป็ดอะไรเงี้ยแบบแปลก
อืม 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 แล้วของที่ซื้อทุกอย่างสมัยนั้นคือก็ยัดไปในบ้านมันก็ล้นบ้านเลยพี่
ๆผมชอบเออผมชอบคิดแผนเอาไว้ทำห้องอื่นนะทำร้านอะไรเงี้ย รอจนเนี่ยจนถึงวันเนี้ยจนตอนเนี้ยก็โอเคผมได้ผมได้ทำละ
เนาะเหมือนฝันที่เป็นจริงเนาะถ้าเป็นคนที่ชอบเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อของแต่งบ้านต่างๆนานาจนรกบ้านไม่รู้เก็บที่ไหน
ใช่ ใช่จริง
แต่วันหนึ่งเราต้องมีการปล่อยของอ่ะเป็น space ของเราจริงนี่คือ สเปคสเปซ ของเขาในวันนี้ที่เป็นแบบเอาของที่เราเก็บไว้มาปล่อยของกันแล้วอ่ะเฮ้ยดู happy มากนะพี่คิดค่าแบบสตูดิโอยังไงบ้าง
ครึ่งวันสี่พันครับเต็มวันเจ็ดพันเดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตเพิ่มเติม
อืม อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูของแต่งบ้านดีกว่า
ครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่อ้อยว่าไงดีพี่อ้อยมีอะไรซื้อบ้างพี่อ้อย
อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
กระแสของทั้งต้นไม้กระแสของแต่งบ้านมาพอดีก็เลยอ่ะอยากเห็นของจริงมาดูหน้าร้านเลย
คือจะมีจะจะเรียกว่าเข้ามาก็คือเหมือนเป็น multi-brand นะคะก็จะจะมีแบบ select มาด้วยมีของวินเทจด้วยแล้วก็มีของแบรนด์ไทยที่แบบมาร่วมกันขาย
แล้วพอถ้าสมมติว่าของที่แต่งร้านไปด้วยผสมผสานไปถ้าเขาอยากจะได้พวกเฮ้ยต้นไม้ดีจังเลยอ่ะอยากได้ไอ้กระถาง
อืม ขายหมดเลยค่ะที่เห็นนี่คือขายทุกอย่างที่เห็นในร้านอันไหนที่ไม่ขายคือหวงหวงเก็บไว้ก่อน
ขายหมดเลย อ๋อบางอย่าง
สักวันก็จะขายพวกโคมไฟอะไรเงี้ยก็ขายหมดเลยพวกแต่งเงี้ยค่ะรูปภาพตัวนี
ใช่ชอบมาก้เลยแบบเนี้ย
ตัวนี้เป็นโฮโลแกรมน่ารักมากเวลาส่องแสงก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆน้ำเย็นน้ำอุ่นอย่างเงี้ยสีจะไม่เหมือนกัน
เบาด้วย เข้าใจแล้วถ้าผมช็อปออนไลน์ไม่มีวันได้เงินผมหรอกแต่พอมาอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่พอเห็นแล้วก็แบบโอ้ยสัมผัสมันดีนะ
เฮ้ย แล้วสองร้อยห้าสิบด้วยอ้าวโดนเลยครับอ๋อแต่สวยก็จะเป็นแก้วหลากหลายรูปแบบแต่ร้านเนี้ยหอยเยอะมาก
คือจริงๆที่หอยเยอะที่เห็นหอยเนี่ยมันเป็นของวินเทจ เก็บเองแล้วก็เหมือนแบบอยากให้เป็น
อ๋อ
signature ด้วยเวลาเข้ามาเราเอออยากได้ชามหอยอย่างเงี้ยเราก็มี
แล้วหอยเท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
สี่ร้อยห้าสิบบาท
โดนกันไปเพราะสัมผัสดูหน้าดิ
<laughs>
สัมผัสก็ไม่ดี
ฟินฟิน
เนียนนุ่มฟินเกิน ไอ้นี่เหมือนแบบวางเอาไว้แล้วมันน้ำซึมน้ำน้ำซึม
อันนี้เป็นตัวแบบใช่ใช่ซึมน้ำมันจะซึมไปเรื่อย
ร้อยห้าสิบบาท เท่านั้นเอง แก้วเรทราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้าง
ๆเริ่มต้นใช่ไหมคะจริงๆเริ่มต้นจากห้าสิบบาทห้าสิบบาทจะไม่เกินสามร้อยบาทแต่ว่าถ้าจะวินเทจจริงๆเนี่ยมันก็จะ
อืม
up สูงขึ้นไปถึงสี่ร้อยกว่าถึงหกร้อยแล้วแต่ความยากง่ายของมัน
อืม แล้วก็พวกผมเป็นกระถางเยอะเหมือนกันกระถางอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่บ้าง
หลักสิบถึงหลักร้อยก็คือจะไม่ได้แพงมากมันก็คือดินเผาที่มาจากไทยแล้วก็จะมีเป็น
อืมอืม
select มาจากญี่ปุ่นอันนี้ของแบรนด์
อืม
Ten to Sen
เห็นไหมไม่แพงเลยอ่ะ ร้านมันดูแพงเนาะเอาจริงเพราะว่า
ร้านดูร้านดูแพงเพราะโครงสร้างมันดูแพง
โครงสร้าง นี่เท่าไหร่
รูปตัวนี้อยู่ที่หมื่นห้าค่ะพร้อมกรอบจริงๆรูปของทางร้านเนี่ยมันจะมีทั้ง
นี่
reprint แล้วก็ original original ก็จะราคาแพงนิดนึงเพราะว่าเป็น select เองที่อิตาลี
อืม อืม หรือใครจะมาอ่ะอยู่บ้านทานข้าวกัน เซตจานเซตจานน่ารักน่ารักเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ว้า สวยมาก
อันนี้เป็นเชิงเทียน
มันดูความเรโทรหน่อยหกร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยนี่ก็หอยจานยังหอย
จานหอย
ฉันรู้ว่าเธอเสียดาย
<laughs> ไม่ติดราคาเพราะว่าไม่อยากขาย
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็อันนี้คือ ten cent ที่บอก ten to cent
ใช่ค่ะแบรนด์เป็นเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นก็คือเขาก็จะเป็น multi-brand ใน
ไหนเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
multi-brand
เนี่ยนะ
ใช่ใช่
วัสดุเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเป็นงาน eco ค่ะ
อ๋อ อืม
เขาก็จะเอาพวกแบบรีไซเคิลมาใช้ใช่มาอัด
รีไซเคิลมาอัดอัดอัดแล้วก็อ่ะออกมาเป็นแบบนี้เออก็ดีนะช่วยโลกใช้แล้วก็ช่วยโลกมุมถ่ายรูปนะส่วนมากเขาบอกถ่ายรูปตรงกระจก
อืม อืม ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นเซลฟี่กับกระจก แล้วของก็จะเปลี่ยนตลอดข้างล่างก็จะเออแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะใช่
นี่ นี่คือ signature shot นะครับ
ใช่ใช่
ถ้าใครมาเนี่ยมุมถ่ายรูปของ Oyster and Thing ก็จะอยู่ตรงนี้มุมกระจกแล้วก็ถ่ายเซลฟี่สะท้อนไป
<laughs> ใช่ค่ะ
นะนี่ก็มาช้อปปิ้งกันได้นอกนั้นก็ยังมีแบบของวินเทจข้างบนอีกแล้วก็มีร้านรองเท้าข้างบนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะไหนๆ Spec Space น้องก็มาเยี่ยมแล้ววันนี้เดี๋ยวไม่ตั้งใจจะมาเยี่ยมด้วยฉะนั้นมีของอะไรจะแจกน้องกลับบ้านไหมเอ้าทำไมนี่ <laughs> น้องแค่อยากได้ชิ้นนี้นั่นเองของดิฟแล้วเป็นแบบหินอ่อน
เห็นเห็น
โคตรสวย ขายไหมไม่ขาย
ไม่ขาย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลย เดี๋ยวให้
ทำเป็นใจไปอ่ะอันสุดท้ายแล้วกันนี่คือรายการ Spec Space อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบวันนี้ผมได้มาที่ชอบที่นี่ก็ถือว่าใช่มากคิดว่าอยู่ที่ใช่ของพี่มันคืออะไรบ้าง
คือที่ทำงาน
อืม
ผมคิดว่าผมผมต้องอยู่ทุกวันอยู่มากกว่าบ้านด้วยซ้ำ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าผมอยู่ที่เนี่ยผมก็จะ happy
อืม
แบบ enjoy การทำงาน
นอกจากอยู่ที่ทำงานเนี่ย
ที่นี่ก็จะเป็น
ผมเห็นว่าพี่ก็โดนใช้งานเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ อันนั้นมันแถมอันนั้นมันแถม
แต่ก็ยอมบอสเขานะ
ใช่
ฉะนั้นนะฉะนั้นให้บอสฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านนะครับ
โอเคฝากร้าน
Oyster and Things ด้วย
Oyster จริงๆก็คือ Blue Space นะคะ ก็จะมีจริงๆหลากหลายเป็น community เข้ามาแล้วก็ได้พบกับของแต่งบ้านทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ร้านกาแฟด้วยค่ะซอยสุขุมวิทสามสิบหกนะคะ
คืออ่ามาช้อปปิ้งกันได้นะของแต่งบ้านมาเป็นถ่ายแฟชั่นเซ็ตได้มาเก็บภาพโปรไฟล์ได้แล้วก็อาจจะได้ไอเดียอะไรหลายๆอย่างจากเจ้าของร้านด้วยยังไงก็มาที่นี่กันได้ Blue Wild Space นะครับขอบคุณมากครับพี่ตั้มขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้อยสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเจอกันใหม่ครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยครับบาย แล้วก็มีตัวพ็อปใหม่หนึ่งตัว น่ารักเอ้ยมาหาพ่อดูดิเฮ้ย เอ่อ Blue Wild Lord อะไรนะครับเนี่ย
Bluewildspace
เอาใหม่เอาใหม่ Blue Wild Space ห้าสี่สามสอง ฝากกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งกิ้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 งได้นะครับกับ SPECSPACE อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบครับ